สาววัย 32 ปีค่ะ รายหนึ่งที่เขาล้มป่วยแบบกระทันหันเลยหลังจากที่เจ้าตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่
อา
2 นะคะ ซึ่งทางครอบครัวของเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากผลของวัคซีนค่ะ จากกรณีที่คุณชยาดานะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวผู้ป่วยนะ ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าน้องสาวเนี่ยชื่อแนน อายุแค่ 32 ปีเท่านั้นเอง อยู่ๆก็เกิดล้มป่วยแบบกระทันหันเลยค่ะ หลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ทำให้ ตัวของพี่สาวเนี่ยตัวของน้องสาวเนี่ยพิการตลอดชีวิตเลยนะคะ คุณชยาดาเล่าว่าน้องสาวไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นน้องมีไข้สูงประมาณ 37.58 องศา ก็คือครอบครัวก็คิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติ หลังจากน้องสาวหายไข้ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ จนกระทั่ง 17 ตุลาคม ประมาณบ่าย 2น้องเริ่มมีอาการสายตาพร่ามัวมองภาพไม่ชัด แม่ก็บอกว่าไปนอนพักสักตื่นหนึ่งเดี๋ยวคงดีขึ้น พอน้องตื่นขึ้นมา แขนขากลับไม่มีเรี่ยวแรงก็คือแย่ลงอีก ครอบครัวก็เลยรีบพาตัวน้องส่งโรงพยาบาลย่านพระประแดงนะคะ ต่อมาเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ทางคุณหมอโทรมาบอกว่าน้องพูดไม่ได้
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ก่อนที่ 19 ตุลาคมช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ หมอก็โทรมาขออนุญาตย้ายน้องเข้าห้อง ICU เพราะอาการเนี่ยค่อนข้างหนักเลย
ครับ
ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด เจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นน้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถึงขั้นที่หมอต้องให้อาหารแล้วก็ยาทางสายยางเลย
อืม
คือเวลาต่อมานะคะ วันที่ 21 ตุลาคม คุณหมอก็โทรตามให้รีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อเซ็นยินยอมให้มีการผ่าตัดเปิดกะโหลก
ฮะ
เรื่องใหญ่มาก เนื่องจากคุณหมอตรวจพบว่าสมองน้องบวมมาก แล้วก็เส้นเลือดในสมองดันสมองออกมาทำให้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองไม่ได้
โอ้ตาย
แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือสมองซีกซ้ายของน้องเสียหายไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ
ตาย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา 4 วัน น้องก็ยังคงไม่รู้สึกตัว คุณชยาดาบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าน้องป่วยเพราะฉีดวัคซีน ประกอบกับหมอที่รักษาก็บอกว่าอาการของน้องเป็นไปได้ว่าป่วยเพราะวัคซีน หมอบอกว่าอาการแบบนี้ หมอยังไม่เคยเจอในไทยเลย นี่ถือว่าเป็นเคสแรก ตอนนี้หมอกำลังรวบรวมหลักฐานส่งผลเลือดไปส่งแลบที่ได้มาตรฐานนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกที หมอบอกอีกค่ะว่าผลเลือดสำคัญมากว่าน้องป่วยเพราะวัคซีนหรือป่วยเพราะอะไรกันแน่ค่ะ
คือตอนนี้หมอก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ ที่มันจะเกิดจากให้ผลข้างเคียงของวัคซีนนะครับ ใช้คำว่ามีความเป็นไปได้นะ
ค่ะ
หมอจริงๆเนื่องจากภาวะที่เนี้ยประเทศไทยมันยังไม่เคยพบเลย
ค่ะ
แล้วก็ให้ผลเลือดที่เราเจาะ ไปเนี่ยแลบมาตรฐานที่เขาบอกว่าจะต้องมี1 2 3 4 5ดังต่อไปนี้เนี่ย มันมีอยู่ข้อเดียวว่าคือได้ฉีดแล้วมันเกิดผลเสียที่เกิดขึ้นน่ะ
ค่ะ
ภายใน1 เดือนเนี่ย
ค่ะ
อีก 3-4 อย่างอะไรพวกนี้มันไม่ปรากฏหลักฐานเลย แต่หมอมีความคิดว่ามันเป็นไปได้ที่จะเกิดหมอก็ได้พยายามทุกอย่างที่จะเก็บ
เนี่ยค่ะนี่ก็คือเขาอัดไว้เลยนะตอนที่คุยกับคุณหมอนะเช่นเดียวกันกับคุณแม่นวลจันทร์อายุ55ปีนะคะคุณแม่ก็บอกว่าเชื่อว่าลูกสาวป่วยเพราะว่าวัคซีนป้องกันโควิดนี่แหละคุณแม่บอกว่าที่เชื่อแบบนี้เพราะว่าปกติลูกสาวร่างกายแข็งแรงมากแต่พอลูกสาวอยู่ในสภาพแบบนี้ยอมรับเลยว่าช็อกค่ะเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นแบบรวดเร็วตอนนี้ต้องลุ้นอาการของน้องแบบวันต่อวันแล้วหมอก็ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมด้วยต้องรอให้หมอโทรแจ้งอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
เพราะอยู่ดีๆน้องจะเป็นได้ยังไงน้องแข็งแรงมาก แล้วเป็นก็เป็นแบบไวมากเลยไวเกินไปที่อยู่ดีๆเส้นเลือดสมองตีบวันหนึ่ง2 วันพอวันที่3ไปเกือบหมดสมองเลยแล้วบวมมากอ่ะจนต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกอ่ะแม่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเร็วขนาดนี้
นอกจากนี้นะคะคุณแม่ก็ยังบอกอีกว่าคุณแนนเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนที่ดูแลคนในครอบครัวพอลูกสาวมาป่วยหนักแบบนี้แม่บอกเลยว่าทำใจไม่ได้ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกสาวหายเป็นปกตินะคะ ก็บอกเลยว่าพูดยากนะเรื่องนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูการวินิจฉัยกันอีกทีส่งแลบที่คุณหมอเขาบอกแหละว่าสุดท้ายแล้วผลเลือดออกมาเป็นยังไงว่าเกิดจากอะไรกันแน่
แฉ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 ข่าวเช้า
The One Enterprise
นี่พวกเรากำลังจะเข้าตลาดหุ้น
ธุรกิจบันเทิงของมหาชน
Content Creator ระดับแนวหน้าที่ผนึกกำลังรวมกัน
ครอบคลุมธุรกิจสื่อและความบันเทิงแบบครบวงจร
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเชิญคุณร่วมเดินทางไปกับเรา
ก้าวไปด้วยกันนะครับ
The One Enterprise จำกัดมหาชนพร้อมให้คุณมาร่วมเติบโตไปกับเรา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.